ราศีไหนที่ครึ่งเดือนหลังในเดือนพฤษภาคมจะสมหวังในเรื่องของความรักกันบ้าง สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง ใครอยากดูดวงแบบส่วนตัวข้อมูลการติดต่อมีไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำนายโดยไพ่กันนะครับ เรามากดหัวใจกดติดตามกดแชร์คอมเมนต์กันมาเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ราศีที่ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมจะสมหวังในเรื่องของความรักได้แก่ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล ราศีธนู ราศีมีน และราศีสิงห์ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ คนที่ดีเข้ามานะครับ คนมีคู่รักกันมากขึ้น คนที่มีปัญหากันจะปรับความเข้าใจกันได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับความรักในเดือนพฤษภาคมนี้ สมหวังสุขใจกันทุกคนเลยนะครับ